คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้ำร่องในพีครั้งหนึ่งด้วยนะ ตอนนี้อยู่ในเกม Rooster Rumble หรือไก่แจ้คึกคะนองครับ ก่อนจะไปเริ่มเกมกันในพีมีกลุ่มดีๆมาแนะนำเป็นกลุ่มซับแชร์เกมแตกเกมแจกเกมดีใครเล่นตามในพีแล้วไม่แตกคิดไม่ออกจะเล่นเกมอะไรดีก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับผมมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์ข้อมูลเกมกันอยู่ตลอดเวลาเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ เกมไหนกำลังแตกเกมไหนกำลังแจกเกมไหนกำลังมาก็เข้าไปดูกันได้ในกลุ่มนะครับทิ้งลิงก์ไปแล้วที่คอมเมนต์นะเข้ากลุ่มไปแล้วตอบคำถามเข้ากลุ่มกันด้วยมาจากใครก็ตอบไปว่ามาจากในพีนะครับ ถ้าไม่ตอบว่ามาจากในพีแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะ มาเริ่มเกมกันเลยจ้าไก่แจ้วันนี้พกมา ห้าพัน เลยนะ โอ้โห เกมที่แล้วแตกไปเกือบแสนครับ สวยงามจะจัดรอบนี้เลยพกมาเยอะมากๆเลยนะ จะกดที่ไม้ละร้อยครับ เปิดเทอร์โบแล้วไป เปิดมาดอกแรกที่ แปดสิบ ไม่เอ่ยไหลไปครับอีก หกสิบ และหมดครับได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบ นึกว่าไม่ไหลนะมองไม่เห็นครับตะกี้ และไปต่อครับ ไปอีกครับ เปิดมาที่ สี่สิบ ไม่ไหล ไปอีกที เปิดมาที่ สิบ และ scatter มาแล้วครับผม โอ้โห สวยงามจัดๆนะ แป๊บเดียว scatter มาเลยครับ และสามตัวหมุนฟรีแปดครั้งที่ไม้ร้อยครับ เริ่มกันเลย และแปดครั้ง ลงมา ยังไงจ้ะ โอ้โห เปิดมาดอกแรกไม่เข้าครับ ดอกที่สองไม่มา และดอกที่สามมาแล้วผมเปิดมาที่ สี่สิบ ไหลต่อไปได้อีกแปดร้อยถ้วนและหมด ได้มาทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบ และห้าครั้งไม่มา สี่ครั้งมาไหม ไม่มาอีก และสามครั้งสุดท้ายไม่มาอีก และสองครั้งสุดท้ายมา โอ้โห และครั้งสุดท้าย เออ เปิดมาที่ ห้าร้อยสิบ ครับ และหมดนะ โอ้โห แต่ก็เตอร์รอบแรกครับผมนะ ได้มาหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รับได้อยู่ครับนะ รับรางวัลกันเลย และไปต่อครับ ขยับเพิ่มไปที่ไม้สองร้อยนะ และลงมา เปิดมาที่ สี่สิบ ครับ และ scatter ขาดตัวเดียว โอ้โห จะเข้าซ้อนเลยเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ซ้อนนี่ เข้าต่อเนื่องเลยเหรอ ยังไง และเรียบร้อยครับผม โอ้โห scatter มาแบบต่อเนื่องนะ จบรอบที่แล้วกดทีเดียวมาอีกแล้วครับ และไม้สองร้อยนะจ๊ะ รอบนี้หมุนไปแปดครั้งครับ เริ่มเลย และแปดครั้งที่ไม้สองร้อย ลงมา ยังไงจ๊ะ เปิดมาดอกแรกไม่เข้าเหมือนเดิมเลยครับ และดอกที่สองมาแล้วครับ สองร้อยแปดสิบ และไหลต่อไปสี่สิบ และหมด ได้มาสามร้อยยี่สิบนะครับ และหกครั้ง โอ้โห เปิดมาดอกที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไหลต่อไปอีก สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาต่ออีก สามพันสองร้อย ทวน และไหลต่อไปอีก สองหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ และมาต่ออีก หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ โอ้โห ไหลยาวจัด หกพันสี่ร้อย ทวน และมาต่ออีก สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ และยังไปต่ออีก หกพัน ทวน โอ้โห บาท แตกแสนสองเกมติดๆเลยเหรอเนี่ย โอ้โห สวยงามจัดๆครับ วันนี้ต้องไปกินฝ่ายไดนิ่งแล้วนะ โอ้โห และดอกนี้ อือหือแตกมา แปดหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบ นะผมนะรางวัล super mega และเหลือห้าครั้งไม่มาสี่ครั้งไม่มาสามครั้งสุดท้ายไม่มาสองครั้งสุดท้ายมาที่สองร้อยเอ้ย สองพันสองร้อยและหมดครับไม่ไหลนะได้มา สองพันสองร้อย และครั้งสุดท้ายไม่มา โอ้โห สวยงามจะจัดเลยครับโอ้ย กดแป๊บเดียวนะแตกมาเกือบแสนโอ้โหวันนี้นายพีดวงดีจัดๆเลยนะแบบนี้นะ อืม เสียดายนะเกมนี้ซื้อฟีเจอร์ไม่ได้ ลองกดไม้ สองพัน เล่นๆดูแล้วกันนะครับนะมา มา อีกที อีกทีและเปิดมาที่ หนึ่งพัน ถ้วนไหลไปที่ สี่ร้อย ถ้วนแล้วมาต่ออีกหกร้อยถ้วนครับโอ้โหไม่ได้ไม่เสียนะดอกนี้แล้วไปต่อไปอีกทีแถมสิแถมอีกทีสิ โอ้โห ไม้พันไม้สองพันไม่น่ามานะดูจากทรงละมันสูงเกินครับนะ เกมน่าจะจ่ายไม่ไหว ไหนลองอีกสักทีแล้วกันและลงมาลงมาอีกทีนึงเปิดมาที่สี่ร้อยถ้วนไหลไปที่ หนึ่งพันหกร้อย แล้วมาต่ออีกหกร้อยแล้วหมดครับได้มา สองพันหกร้อย แล้วไปสักเท่าอีกเออลิ้นพัน อ่ะ มาไปอีกสักห้าครั้งสุดท้ายแล้วกันเนี่ยนะจะปิดคลิปแล้วแล้วไปไป ไป เปิดมาที่แปดร้อยไหลไปที่สองร้อยและหมดแต่มา หนึ่งพัน และอีกทีนึงและครั้งสุดท้ายครับมา โอ้โหมาจริง สองพันสองร้อย และหมดนะครับผมโอ้ย เอาเงิน สามหมื่น มาละลายเล่นเฉยเลยนะพี่เอ้ยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะโอ้โห happy มากเลยครับกดไม่กี่ทีแม่งแตกมาเกือบแสนเลยทีเดียวใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักและช่องสำรองหมายเลขสามกันด้วยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครที่อยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมคลิกลิงก์เข้าไปแล้วอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าในผีไม่เตือนที่ทำให้พลาดสิ่งดีๆไปนะครับผม เข้ากลุ่มไปแล้วอย่าลืมตอบคำถามเข้ากลุ่มกันด้วยนะจ๊ะว่ามาจากใครก็ตอบไปมาจากนายพีนะครับถ้าไม่ตอบว่ามาจากนายพีแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะสำหรับคลิปนี้นายพีขอตัวลาไปกินฝ่ายจ่ายนิ่งของนายพีก่อนนะครับผมพบกันใหม่บุยบุยจ้า